ครับผม สวัสดีครับ บ่าวสงกรานต์ครับ มาพ้อกันช่วงบ่ายโมงครับ มื้อนี้เลิกงานแต่เว็นครับ พอดีเถ้าแก่ <coughs> พาเลี้ยงครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เย้ มาแล้ว มาแล้ว ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ <laughs> เป็นไงแต้ม แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บหลายครับ แซ่บหลาย แซ่บหลาย มา มาพี่น้อง
โอ้ ว่าแน่แม่ มาเลี้ยงหยังก่อนนี่ เถ้าแก่เพิ่นเลี้ยงอิหยังก่อนนี่ เพิ่นถืกเลขหวยฮานอยบ่เฮืองใด
แก่เพิ่นเก็บหมากแล้ว
ฮะ
เก็บหมากแล้วครับ เก็บหมากแล้ว มา มาพี่น้องทุกคนเด้อ
โอ้ เก็บหมากแล้วเพิ่นก็เลี้ยง จังซี่ติ คู่ปีบ่ คือเป็นบางปี
ซุปีครับ ซุปี
โอ้ แซ่บหลาย เป็นไงพี่ชาติ เจ้าไม่ปากไม่พูดเลย เจ้านำอย่างเดียวเลยเจ้าอ่ะ
บ่ได้ เดี๋ยวจะบ่ได้กิน
โอ้ ต้องฟ้าวนำก่อน โอ้ ว่าเนี่ยกว่า อันนี้อาหารอิหยังก่อนนี่ ไส้อั่วบ้านเจ้าบ่นี่
ไส้อั่ว ไส้อั่ว ไส้อั่วแบ้
นะ ไส้อั่วแบ้ ว่าเนี่ยแม่ ไส้อั่วแบ้ แซ่บรสแซ่บลูกพี่
ไส้อั่วแซ่บ
โอ้โห เอานำก้อนรถ นำก้อนรถ เป็นไงนนท์แซ่บบ่
ลูกพี่ก็ละ
เย็บฟรี
เย็บ มาลูกพี่ละลูกพี่ เย็บฟรี ว่าแม่เจ้าอยากเห็นเนี่ย
แซ่บ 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 เห็นบ่ ไส้กรอกนี่เขาเลี้ยง
โอ้
แซ่บคัก
ว่าเนี่ยแม่ เป็นไงเร็ว บอกลูกบอกเมียเนี่ย ก็อยู่ดีกินดีอยู่ อยู่นำเถ้าแก่
แซ่บหลาย
มีเบียร์ก็มีกิน น้ำโค้กก็มีกินครับ
ว่าเนี่ยแม่ แซ่บบ่ลูกพี่
ครับ หลาย
โอ้ แซ่บหลายๆ ว่าซั่นว่า
หันเบิ่ง หันเบิ่งกล้องได้ไหมลูกพี่
แซ่บ ยก
เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้อง
ยกโป้เนี่ย
มาเบิ่งกล้อง
ยกโป้เนี่ย ยกโป้เนี่ย ยูทูบลูกพี่
ยูทูบ โอ้
เออ ยูทูบ ยูทูบ <laughs> โอ้ หลวดซ้ายจะยันกล้องเลย <laughs> อันนี้เป็นเนี่ยครับเนี่ย ย่างเนี่ย ย่างเนี่ย ย่างเนี่ยครับ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ เล็กน้อย เล็กน้อย เล็กน้อยและปานกลาง มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ เถ้าแก่มาเสิร์ฟเองพร้อม ป๊าดโธ่ สุดยอดเลย โอ้ ว่านี่แม่
ก็เสิร์ฟให้ลูกน้องทุกคนนะครับ
เออ เสิร์ฟให้ลูกน้องทุกคนพร้อม
มันเป็นวันของเขาเด้มื้อนี้ ใส่เถ้าแก่อย่างเดียว
แม่นบ่ โอ้ ขอบคุณครับ
ใส่เถ้าแก่ ใส่หัวหน้าอย่างเดียว
โอ้ พูดนะ เสิร์ฟพร้อม โธ่ สเต็ก สเต็ก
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 ครับผม เกียนบัตสเต็ก
กินได้แม่ก็แม่นเนื้อ
หน้าคอน
กินมื้อนั้นบ่แม่นเนื้อ
โอ้ย เอาพี่ชาติ นำรู้เจ้าอ่ะ ค่อยบอกแล้วอย่ารีบกิน มันจะอิ่มก่อน นี่แหละของดีเขามีทีหลัง
โอ้ย ขวดตอนนี้ขวดบ่ หนาบ่
เป็นไงแต้ม
โอ้ย สุดยอดครับผม
โอ้ ลองมึงดู คือบ่ เฒ่าแก่ย่างให้พร้อมเด้อนั่นน่ะ
אם אתם speak good, אני make עוד little. No good, אני no make.
โอ้
אוקיי?
เว้าดี
ครับ ครับผม
จะเว้าดูแล้วว่านะ
บ่ อันนี้นี่ละมื้อกักตัวมื้อแรกนี่ผมกินอันนี้แล้วนี่ ยำผักกับข้าวเจ้านี่ละ
แล้วใส่กันเนาะ
ซิมไป แซ่บบ่
Very good.
แล้วถ้าขนมปัง
เจฟฟี่
แล้วถ้าขนมปังอันมัน
ครับผม บ่พอว่าซั่นว่า หลังจากกันปาร์ตี้บอสเพิ่นจัดให้แล้ว บ่พอว่าซั่นว่า
บ่ครับ
เขามานั่งนำในห้องกับไอ้บอมอีก
บ่ครับ
โอ้ มาทัน มาทัน
เขาเจ้าเห็นหน้าเฮาบ่มีคนคอมเมนต์
มีเหรอเนาะ อันนี้หนุ่มโสดนะครับ หนุ่มโสดนี่ นี่ ผู้ใดติดต่อมานี่ ติดต่อมาทางผมได้นะครับนะ อย่าบุมบุมครับผม หนุ่มโสดเมืองอุดรครับ ติดต่อมาทางผมได้
เอ้า เฮาคือหล่อแท้วะ
โอ้ หล่อแล้วเนาะ บ่หล่อจั่งใดเบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ หล่อคักแล้ว บู๊ย สุดยอด สุดยอด มาต่อยหยังนี่ มาต่อยหยังนี่
หัวกับบ่ล้าน หัวบ่แง
เออ
ผู้โตนี่หล่อบ่สู้เฮาดอก
หล่อบ่สู้อีก โอ้ย ธรรมดา ธรรมดา บ่หล่อสู้ดอก มีเมียแล้ว มีลูกมีเมียแล้ว
เอ้า บ่ได้เปิด
อันนี้เขามาต่อยอยู่ห้องอีกครับพุ้น พุ้นน่ะ โอ้ย ฝาแง้มประตูมาอีกต่างหาก เออ
บ้านบ่
เออ เขามานำต่ออยู่ในห้องครับ นำต่อกับไอ้บอมครับ ไอ้เขาเจ้าอยู่ในห้องนี่แหละ อันนี้ก็เป็นไอ้ที่นอนผมเนาะ ที่นอนผมอยู่นี่ ที่นอนไอ้บอมอยู่นี่ นอนนำกันสามคนครับ อันนี้หม่องผม อันนี้หม่องไอ้บอม แล้วก็อีกหม่องหนึ่ง นอนอยู่นี่เนาะ หม่องไอ้นนท์ นอนนำกันสามคนครับ นี่แหละครับ นั่งกินนำกันสามคน กับไอ้อานนท์อีกผู้หนึ่ง สามคนกับไอ้บอม อันนี้มีต้มนมสดได้เลย นี่มีต้มนมสด
สั่งห้อง สั่งห้องแคบๆ ครับผม
เออ
ต้องกินส่ำนี้แหละ บ่ต้องกินสังสรรค์ใหญ่
เออ อันนี้
พดได้น้อย
อันนี้อีกผู้หนึ่ง อันนี้อีกผู้หนึ่ง
อันนี้นั่งบุรีรัมย์ครับ
เออ มีแต่หนุ่มโสด มีแต่บ่าวสงกรานต์ผู้โสดผู้เดียว อีกผู้อื่นโสดเบิด
พดน้อยๆ อย่ากินหลายๆ ถ้าเฮาอยู่นี่ต้องกินน้อยๆ อย่าไปกินหลาย
ว้าเนี่ย <laughs> นะครับผม ติดต่อมาทางผมเลยนะครับ มีแต่หนุ่มโสดเด้ ห้องผม มีผมผู้เดียวนะ ผมโสดเนาะ
หลายเลยล่ะ
เออ เออ ผู้สาวทักมาหลายว่าซั่นว่า
บ่แม่นผู้สาวก็ได้
ผู้สาวทั้ง <laughs> ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ยังคุยมาถามเฮา